สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป่าอานาบ่าวนาสาวแฟนคลับ FC หนุ่มสาวดาวเสียง ท่านที่ติดตามรับชมคลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะวันนี้อนันต์ออนทัวร์เดินทางมาบ้านพ้นเงินน้อยนะครับตำบลดงคางไงอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ครับวันนี้พามาเบิ่งงัว น้องเป้ยครับนี่ครับ งัวน้องงัวนุ่งนะครับนี่ นัดนี้งวดนี้ มีใจเจ็บๆเลยครับแล้วนี่ ประเภท สีนี่ออกมาเด่นทุกตัวเลยครับนี่ครับนี่งัวเพิ่นนะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นสิเปิด เห็นอยู่4ตัวนะครับนี่4ตัวนี่เป็นงัวทองหมดสุดตัวนะครับ ก็จะคอยฟังเบิ่งราคานะครับเนาะว่าราคาเพิ่นสิห้องอยู่ส่ำใดนะครับเนาะ งัวทองครับทองทุกตัวครับเพิ่นว่างัวเพิ่นทองทุกตัวนะครับเนาะ เพิ่นเล่นแตะส่งนี่นะครับเพิ่นนี่มีแต่งามๆเลยครับเม็ดเลือดนี่สุดๆเลยนี่ครับนี่ มื้อนี้ท่านใดที่มองหางัวสวยๆงามๆนะครับเม็ดเลือดสูงๆพันธุ์ดีๆนะครับเนาะ งัวทองมีใบมีหลอดให้ทุกโตครับมี ใบยืนยันทุกโตทุกตนครับเนาะพี่น้องท่านใดเบิ่งเห็นชอบก็ถืออกถือใจก็จะคอยทักมาหาเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะวันนี้อ่านนั้นทั่วก็สิพา ย่างถามเบิ่งแต่ละโตแต่ละโตนะครับเนาะว่ามันเพิ่นสิห้องราคาอยู่ส่ำใดนะครับเนาะ ครับมาพ้อกับเพิ่นเลยครับนี่ ครับเจ้าของเพิ่นครับน้องเป้ยนะครับเนาะสวัสดีครับน้องเป้ย
สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ FC ของพี่อนันต์ทัวร์ด้วยครับ งวดที่แล้วที่ขอโทษได้หลายที่โบทัวร์ลังคนบ่ท่าน อย่าเพิ่มเดือหลายตัวนี้
โอ้งัวรถนี่ มีตาสุดยอดเลยสีเม็ดสีงามเนาะ
งวดที่แล้ว FC หลายๆคนบอกว่าโทรบ่ท่านก็ขอโทษได้หลายครับที่ของอาทิตย์ที่แล้วครับ
มื้อนี้เขาเปิดได้4ตัวเนาะ
มื้อนี้สิผมที่เอาที่เด็ดออกมาให้เด้อครับเที่ยวนี้ที่เด็ดมีอยู่4ตัวที่ผมเอาไว้ผมว่าสิบ่เปิดก็ต้องได้เปิดครับ FC ขอร้อง
4ตัวนี่ท้อง
ว่ามีอะไรเหลือแน่ค่ะมาปั่นแนวท่านผมว่ามี4ตัวที่ทองทุกตัวเด้อครับ
โอ้
มูนี่ทับแล้วผ่านรอบตัวนี้ผ่านรอบแรกเด้อครับ
ท้องสุดโตเนาะ
ครับผมก็เลยว่าสิเอาออกมาให้
ตัวนี้ผ่านไปรอบนึงแล้ว
ครับผมผ่านรอบหนึงแล้วครับรอบกลัวๆแล้ว
โอ้แม่นี่เบิ่งครับ แม่นี่เบิ่ง ลำโตหนา ได้หนาได้เลิก สูงเท่าไหร่น้อยแม่นี่เนาะ
สูง138ครับ
สูง138เบิ่งหางโอ้หางจูดินมับเลย
ที่เขา 140 38กว่า
สูง138เรียบตีนดีหมดเนาะ
เล็บดีครับตัวนี้เล็บดี
ลึง
ลึงกระชับ
กระชับดีนม
ทุกอย่างงามตัวนี้ครับหนาแต่ว่าหันถามมาน้อยบ่ ให้เบิ้งอีหลีกับบ่ได้น้อยครับมันหนาครับ
มันหนาเนาะ
มันหนาครับตัวนี้มันหนา
สูงอยู่138 เล็บตีนเล็บอย่างดีหมดแต่ว่าประเภทสีนี่ไม่ต้องห่วงเม็ดสี ติดโบดติดดำเนาะ
สีตึบเลยครับ
เพิ่นนี่ท้องจักเดือนกว่า
เพิ่นนี่ผ่านทับหัวตะพานนี่รอบหนึ่งแล้วครับรอบสองสิเข่าอยู่นี่ครับ
ผ่านอันทับพ่ออย่างเนาะไว้เนาะ
นี่ครับใบนี่นี่ครับ
โอ้นี่ใบทับเพิ่น
ทับ ครับผม
อ๋อนี่ครับนี่ ทับ520ตัวนี่
ครับผม
โอ้ แม่ เพิ่นนี่ก็แดงบ่แห้งแล้วลูก520นี่บักคักเด้อนี่เนาะ แดงเข้มเลยครับนี่520โชคในลิมิตฟาร์มนะครับนี่ มือทับเพิ่นกับวันที่3กันยายน63ซื้อหมอผสมกับซื้อหมอติง วันคลอดกับ11มิถุนายน64นะครับเนาะนี่ มีเบอร์มีหลอดมีใบนะครับเบอร์หมอโทร เบอร์หมอทับก็มีนะครับพี่น้องสามารถเช็คมาได้นะครับว่าเจ้าได้ทับงวดตัวนี้อีหลีบอนะครับนะ520ทับแม่นี่บอแม่นี่พ่อใดนะครับแม่นี่
ครับผม โตพอเพิ่นกับบ่รู้ครับอันนี้พอบ่รู้เด้อครับตัวนี้
พ่อบ่รู้เนาะ
แต่ว่าเอามามันเห็นมันเนาะมันใหญ่มันงามนี่แหละมันหนาหน่อยดีแน่นดีก็เลยเอามาครับ
หนังหนาซานไง
คิดว่ามันเลี้ยงง่ายนี่แหละหนังหนาซาใหญ่นี่แหละครับ
บัดนี้ขอราคาได้ครับบัดนี้
เพิ่นว่างัวหมูนี่เลี้ยงแล้วว่ามันบ่จ้อยนี่แหละก็เลยอยากได้ครับ
ขอราคาครับราคาเท่าไหร่เปิดตัวนี้
ราคาตัวนี้ 78,000 เด้อครับ
78,000
โบสูงโบแพงพ่อให้สู่กัน
สวยๆครับพี่น้องกำลังมองหาทรงนี่สีนี่นะครับเลือดสูงๆสีเข้มๆเม็ดเลือดหนักๆพอทับไว้ดีๆครับแต่ว่าประเภทงัวนี่
ให้พองามๆ
มันก็สีใหญ่สีสูงดีอยู่เนาะมันเป็น
สิยืดได้อีกอยู่ครับเพราะว่ามันกับหัวตะทองหนึ่ง
พอจะตั้งท้องแรกเนาะ
ตั้งท้องแรกงัว19 เดือนสิเข้า20 เดือนเองครับนี่งัวมูนี่ครับ
บ่แม่นแม่นี่เป็นลูกซีไว้บ่แม่ คือลูกซีไว้เนาะ
ผู้อื่นเขาก็สิว่าลูกสิว่ากับของกับบ่กล้าว่าคือเพิ่นแล้ว
บ่กล้าว่าเนาะ เพราะว่าก็สิว่าลูกซีไว้ติกาบมันออก กล้ามเนื้อมันออก
เลี้ยงแน่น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 หนาเลยครับตัวนี้มาเบิ่งทางดากแห่งคักครับ
กล้ามเนื้อมันออกเป็นมัดเป็นมัดเลยครับแม่นี่ เอาครับแม่นี่
แม่นี่ใหญ่แม่นี่บ่ได้เนี้ย
ได้
บ่ได้สูงดอกครับแต่ว่าหันได้หนา
บ่ได้สูง แต่ว่าได้หนาได้สี
ได้สีครบหมด
ติดเครื่องครบเลยเนาะ
ครับผม
พุ่นนะครับ พ่อเพิ่นต่างเพิ่นน่ะเม็ดปักเผาเพิ่นพุ่นน่ะ ลึงกระชับเนาะ
FC เพิ่นขอร้องงวดที่แล้วเพิ่นบ่ได้นำเด้หลายหลายคนครับมันงวดที่แล้วขอโทษหลายๆครับสองเจ้าเพิ่นเหมาหมดเลยครับ เพิ่นเหมาเจ้าหนึ่งเหมาสี่เจ้าหนึ่งเหมาสามเจ้าหนึ่งเหมาชุดใหญ่ผู้หนึ่งเหมาไทยกลางไปเลย
โอ้เขาเจ้าแบบ <laughs> ยกชุดไปเลย
ยกชุดเลยครับแต่ละคนขอบคุณหลายๆสองคนนั้นหลายๆเด้อครับขอบคุณที่คลิปที่แล้วครับ
บ่เนี่ยเด้อัน
คลิปนี้ก็บ่รู้คือกันว่าผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนนะครับบัดทีนี้สิว่านั่นครับ
นัดนี้คลิปนี้ก็สิอา จเมาก็ได้เด้นี่ ครับ เฝ้าโทรมาเนาะ ราคาก็อยู่บอกเราเนาะแต่ว่าเบอร์โทรนี่สิขึ้นเลยให้อยู่นี่เนาะ
ครับผมให้พี่ขึ้นหน้าจอให้ได้เด้อครับเบอร์โทร
เบอร์โทรสิขึ้นไว้หน้าจอเลยเพื่อผู้ลางคนจดบ่ทันโทรบ่ทันหมู่จักเที่ย
ครับนี่แหละครับ
มันจดบ่ทัน
ผู้ใดติดตามคลิปพี่อนันต์ทั่วงวดที่แล้ว ก็ถ้าตามติดตามคลิปของพี่อนันต์ทั่วที่ว่าเป้ยนั่นก็นี่แหละครับคลิปนี้ออกให้ใหม่เลยครับ FC หลายๆคนเพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันบัดทีนี้ก็เลยว่าผมเหลือ4โตผมก็สิออกให้ใหม่ดอกหมู่เพิ่นโทรมาบัดทีนี้ ให้พวกพี่โทรมารอบใหม่เด้อครับบัดทีนี้โทรมาได้เลยครับบัดทีนี้ครับ
ครับ ท่านใดที่ซื้องัวแม่นี่ไปเลี้ยงเนาะครับเนาะก็สิมีขอเตือนอันนึง จะจูงผ้าแดดด้วยครับเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดให้เสียแสงตาได้เด้ นี่ครับเหลี่ยมยาบๆเลยนี่ครับเนี่ย นี่ตัวเคินว่าแดงเสียตาซุ่มนี้ก็เลย
แม่นนี่ครับของแท้คือแดงเสียตาชุดที่ผมบอกว่าบ่อยากปล่อยเดี๋ยว
แขวมันแดงบ่น้อยเนาะ
บ่แดงแต่เขียวคือได้บ่หันไปเบิ่งทางพุ่นนี่ก็ได้ครับแดงหมดเลยครับ
บ่แดงแต่แขวดิ
กลุ่มนั่นก็แดงนั่นครับ
เอานี่ครับแม่แรกคุณนะครับเครื่องดำเนาะ
ครับผม
เครื่องดำครบเลยเนาะครับติด
ครบ
มาตรฐานเลยดำมาตรฐานทุกตัว
มาตรฐาน
เอาครับแม่แรกแหกมันเนาะครับเนาะอยากได้ทักมานะครับราคาอยู่
เพิ่นก็บอกอย่างเห็นนี่แหละครับ
70,000 เท่าไหร่ก่อน
78,000 ครับแม่นี่ครับ
ราคาอยู่ 78,000 นะครับนี่แม่แรกแหกมันครับไปเบิ้งแม่ที่สองตอนครับเนาะ
เอาแม่ที่สองต่อเลยครับ
เอาเบิ้งตัวที่สองครับบาทเนี่ย
ตัวที่สองเดี๋ยวออกแดดมาแดดทีนี้มา
ไม่เยี่ยมนี่ครับ
ก็ว่าที่เด็ดจังว่ามันมีอยู่ไห้อยู่นี่ครับเพราะว่าเพิ่นขอร้องนี่แหละครับ FC ของพี่อนันต์ทั่วเพิ่นเบิ่งคลิปที่แล้วเพิ่นบ่ทัน คลิปนี้ก็เลยออกมาให้เบิ่งใหม่
เม็ดสีแต่ละตัวนี่สุดยอดเลย
แพงยังครับเพราะว่าผมไปผมว่าสิบ่เปิดดอก FC หลายๆคนว่ามันหมดแล้วบ่ ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าบ่ก็บ่ได้หมดก็บ่กล้าเปิดให้มันผ่านรอบให้เบิ่งหลายๆก่อนครับเพิ่นนี่มันผ่านแล้วก็เลยสิเอาออกให้เบิ่งครับทีนี้
ตัวนี้ข้อไล่สายบ่อยบ่เนี่ย
มีครับนี่แหละครับทายาทบอยอุบลเด้อครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้มาสายนี้มันเถอะ
ครับผมมาทายาทเขาแม่เพิ่นมาทางนั้นครับ
แม่เพิ่นมาสายบ่อยอุบลเนาะ
ครับผมแต่ว่าพอเพิ่นนี่ผมบ่รู้ครับแต่ว่าแม่มาจากทางนั้นแม่สายนี่เด้อ
เบิ่งขอกเบิ่งขาเบิ่งหลอกเบิ่งลึงกระชับเบิ่งกกหางนะครับเนาะ เครื่องเพศดำ
หันบอยอุบลต้องมีข้อกันแหละครับ
เครื่องเพศดำขางาม
หนาครับ
ลำโตสวยหนาหนังอยู่เลยเนาะ
หนังอยู่ปึ๊ด
นะครับเบิ่งหนาเพิ่น
เลยครับโอ้ยสวยสิไปได้อีกเลยครับแม่นี่
แม่นี่ ท้องจักเดือนไหมเนี่ย
แม่นี่ได้สองรอบแล้วครับ
โอ้เพิ่งได้สองรอบแม่นบ่
ครับผมแม่นี่ได้สองรอบทับสติงเล่ไปครับได้สองรอบเลยได้ครับแม่นี่
แม่นี่ทับไว้สองรอบเอาเบิ่งหลักฐานเนาะเบิ่งสติงเล่นะครับเนี่ย
ครับผม มีใบมีหลอดครับอันนี้ทับไว้อีหลีครับถ้าตัวได้ทับแล้วมันบ่ผ่านรอบผมบ่อยากเปิดครับมันสิเสียกับของ
นี่ครับ
นี่แหละครับมันผ่านผมยังเปิดให้ครับ
สติงเล่ครับ สติงเล่ นี่ครับพอเพิ่นเนาะพอลูกเพิ่นในท้องเนาะ
แม่นครับ FC ของพีอันนั้นทั่วมันถามหลายคนผมก็บอกอยู่ว่ามันบ่ผ่านรอบบ่อยากเปิดครับเดี๋ยวมันผ่านก็เปิดอยู่ให้ครับ
นี่ครับหมอทับหมออุทัยคือสุไทยนี่เนาะ คือสุนัยนี่ครับหมอเพิ่นทับเนาะ
หมอสุนัยครับ
มีเบอร์หมอให้เรียบร้อยนะครับ ทับวันที่21กรกฎาคม63หมอสุทัศน์โอ้สุทัศน์ ผมเบิ่งอ่านผิดเนี่ยหมอสุทัศน์นะครับ มือคอดกับ11เมษายน64นี่ครับมีมือคอดมีทับ คุณหมอสุทัศน์เป็นคนทับนะครับมีเบอร์โทรนี่ครับ มาเบิ่งก็โทรเช็คเบิ่งได้นะครับว่า
แมนครับ
จะทับงวดตัวนี้รีบ่เนาะ
แดงงามครับตัวนี้ไปได้ไกลเลยครับเทิงหนาครับตัวนี้หนาครับ
แม่นี่สูงเท่าไหร่เนาะ
ตัวนี้บ่ครับสูง 145ครับ
ครับ สูง145
44ถึง45นี่ครับ44บวกครับ
เครื่องเพจดำนะครับแม่นี่
ดำเลยครับยางก็งาม
ยางก็สวย
เลี้ยงแดงนี่ต้นแสบตาแล้วครับหัวชุดนี้ว่าสิบ่เปิดเพิ่นขาขอร้องก็เลยอยากเปิดให้เบิ่ง
บ่แดงแต่เขียวคือเขาเจ้าว่านตัวนี่เนาะ
ลึงทุกโตครับเล่นได้ครับหยอกได้เด้อครับงัวอยู่นี่
ขนาดคนไทยยังบ่ตื่นคนไทยเลยเนาะ
ลึงครับงัวอยู่นี่ลึงชุดนี้งัวผมลึงผมว่าสิบ่เปิด FC ที่เพิ่นของติดตามงวดที่แล้วเพิ่นบ่ทันเพิ่นเลยว่าบ่เหลือบอกว่าเปิดมาให้เบิ่งน้ำอีกแน่ว่าซั่น ก็เลยว่าเอาเปิดก็เปิดก็เลยว่าหันเปิดก็รออีกอาทิตย์นึงเพราะผมอยู่กรุงเทพชั่วสิลงมาครับ ผู้เลี้ยงกับพ่อเฒ่า
<laughs> เอาตัวนี้ราคาครับบาทเนี่ย
ตัวนี้บ่ครับ 96,000 ครับ
โอ้ 96,000 เนาะ
ครับผม
ราคาห้องไว้เนาะ
แม่นี่งามก็ทูแม่เลยครับผมสิบอกแม่พี่ผมปล่อยไปก่อนกับบ่ถึงแม่นี่เลยครับผมสิบอกให้ หันผู้ใดให้เบิ่งคลิป
ครับโอ้สวยครับสวยสวยแม่นี่ ลำโตนี่ สูงร้อยเท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้สูง144บวกครับ
144บวกเนาะ
ครับผม
มี144บวกครับแม่นี่ เป็นงัวทองแรกแม่สาว
ท้องแรกครับ
อายุจักปีน้อยแม่นี่เนาะ
สาวครับ ก็42 ปีนิดๆครับ
2 ปีนี้น้อยเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ความใหญ่ความสูงเพิ่นได้อีกหลายเนาะ
ครับผม
ได้สีได้สดเนาะพี่น้องอยากได้ทักมาราคา
2 ปีนิดๆนี่แหละครับนี่
เท่าไหร่ก่อนอีกรอบเนี้ย
เปิดอยู่ 96,000 ครับแม่นี่
96,000ครับพี่น้อง 96,000
ปกติ แสนเทิร์นนี่ครับผมไม่ได้เอาเล่นเด้ครับถ้าหันอีกเดือนหนึงนี่ผมบ่เปิดในราคานี่
โอ้
แสนเลยผมก็บ่เอาได้นี่
ขาทองใหญ่กว่านี้มันเถอะ
ครับผม
โอ้
อันนี้มันผ่าน2 รอบก็เลยเปิดให้ครับ
เอาครับครับฟ้าครับบัดนี้ <laughs> สวยสวยสวยลำโตสวยสี
ผมว่าผมจะเก็บไว้อีกจัก2
ได้สด
เดือนผมว่ายังจะเปิดความคิดผม บัดที่ FC หลายๆคนเพิ่นบ่ทันก็เลยเปิดให้ก่อนครับเลยแบ่งให้ก่อนซะเลย อีก2 เดือนราคาเพิ่มบ่ต่ำกว่า 30,000 เด้ครับตัวนี้ผมสิบอกให้ เครื่องดำหมดครับตัวนี้ดำครับเพศดำหมด นุ่มกะซีบ่มีตำหนิครับ
ครับสวย เบิ่งได้สุด้านเนาะครับเนาะ
เบื้องได้สุดานเลยครับเบื้องได้สุดาน
เบิ่งด้านใดก็ได้ครับบ่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างครับกกขาลำขา เงาขาลึง ท้อง ลึงเอาสวยครับข้อไล่สายบอยครับเก็บตัวที่สอง
ตัวนี้เก็บกันนะครับ PFC คน
เก็บไว้เป็นครับบัดนี้ ยางสวยเลยครับผมโอ้ยางงามยางงามพุ่นน่ะ ถ้าเบิ่งมันยางจะเข้าเนาะ
ครับผม
114บวกครับแม่เอาเบิ้งแม่ที่3ต่อไปครับ
ตัวนี้ออกมาแดดกัน มาย้ายมาแดดก็ลุกมา
นี่ครับตัวที่3เพิ่นบาทนี่ เม็ดสีแต่ละแม่นี่โอ้ยโคตรเลยครับเม็ดสีแต่ละแม่นี่
แม่นี่ท้องไงล่ะบ่อยากปล่อยซ้ำ เสียดายมื้อเช้าเขาเตะคอกก็ตื่นแมวก็ตื่นหยังบู้เขามามื้อเช้านี่เปิดมุ้งขึ้น
แม่นี่กับท้องแรกคือกันบ่
ท้องแรกเลยครับแม่นี่แหละว่าสิบ่ปล่อยนี่ครับแม่สิบ่ปล่อยเลยเพราะมันได้6
โอ้
เดือนแล้ว
6 เดือนแล้วใกล้ออกคลอดแล้วตัวนี้เนาะ
FC หลายๆคนว่าบัดตัวอื่นคือปล่อยตัวนี้คือมีคือบ่ปล่อยให้แน่ว่าซั่น เพิ่นเบิ่งแต่ของเพียนั้นทั่วเพิ่นก็บอกว่างวดที่แล้วบ่ทันจักคน
7 8 9อีก3 เดือน
ครับผม
อีก3 เดือนรอกินน้องครับพี่น้องโอ้สูงเท่าไหร่น้อยแม่นี่เนาะ
แม่นี่150บวกครับ
50เทิร์นแท้เนาะ 450
ครับผม 152 152 153เหรอครับ
เป๊ะๆ155เลยเนาะเพราะว่าได้เบิดไป
แม่นครับ ที่ถึงเลยแหละครับแต่ว่าบ่ได้ดึงตลับเม็ดครับตัวนี้
ไม่ได้ดึงและเม็ดเลยบ่กล้า
บ่กล้าบอกกันนี่แล้วครับเบิ่งแต่ดังผมโหลดนี่
รับประกัน เพื่อ 154 55พุ่นละเนาะ
55ถึงแล้วครับ
มันเพียงหน้าผากแหม
ครับผม
มัน155อยู่ดอกโอ
155นี่บ่รุดครับตัว้นี้บ่ได้ดึงเด้อครับ
แม่นี่มี เครื่องเพศ
ว่าสิเก็บไว้ผมว่าบ่วัดบ่ดึงมาหยังเพราะว่าสิไว้จะเลี้ยงที่แรกเพิ่นก็ว่าอยากให้เปิดก็เลยเปิดให้
เครื่องดำเมืองนมเมืองนม
นุ่มซีครับ
โอ้นมสีงามๆเลย
บ่มีตำหนิหมู่นี่
โอ้หน้าโหนกนู่นเลยเนาะ
แดงจนแสบตาครับหมู่นี่นี่
หน้านู่นโจโก้เลย
ตัวนี้หนางามครับไปเบิ่งข้างหน้ามันนะครับหนางามงามครับ
ลึง ลึง
พุ่นถามยืนไปเบิ่งข้างหน้านะครับหนางามแห้งครับหนาตัวนี้
โอ้ยืนโก้ครับยืนโก้งาม
ตัวนี้งามตัวนี้ว่าจะบ่อยากปล่อย
สูงจนเทินตัวนี้สูงก็มูตัวนี้เนาะ
นี่แหละครับโตทับมาครับทับปีศาจแดงเลยครับนี่ครับ
ทับยังไว้ โอ้ทับเจ้าปีศาจแดง
เดือนธันวานี่ก็ได้กินน่องมันแล้วครับ
เตรียมฉลองเลยเนาะ
รับประกันทองเลยครับตัวนี้ครับรับประกันทองเลยครับ
ปีศาจแดง130ครับ ทับพอนี่ไว้ในท้องเนาะ
ครับผม
ทับไปเมื่อวันที่
งัวบ่ได้ผูกเสียกงัวมีแต่ยางอยู่ในข้างในเลยครับบ่ค่อยได้ออกแดดเด้นี่มึง
15 มีนาคม63มือทับเนาะ
ครับผม
มือคลอดกับ30 ธันวาคม63เพื่อกันปลายปี
คลอดปลายปีนี่แหละครับ
ฉลองใส่ปีใหม่เลยตัวนี้
นี่แหละอีก3 เดือนนี่แหละเห็นผล
ฉลองใส่ปีใหม่เลยพี่น้องเตรียม เราเตรียมหัวตะไคร้ใบบักซีดา
มันได้6 เดือนแล้วครับ
เบิ่งลูกปีศาจแดงสิใหญ่ปานใดครับนี่ตาแม่มก็ใหญ่พอแห้งแล้ว งัวท้องแรกลูกแรกนี่ เพิ่นยังพันหยุดใหญ่ส่ำนี้เด้ มันสิเขาไปชน160พุ่นเด้งัวแม่นี่เนาะ
ปะเห็นลูกสองก็พุ่นแล้วครับ
คันลูก2ลูก3นี่สิไปชน160กว่าพุ่นเด้นี่ ตอนนี้ก็155กว่าแล้วนี่ครับในเบิ่งนี่
บ่ค่อยออกแดดสิแล้วเศร้าแล้วเพิ่นบ่เคยตากแดดครับ
แม่นี่กระทบมาจากน้อยเนาะกระทบมาจากน้อย
ครับติดกระทบติดกระทบครับแม่นี่
แต่ว่าประเภทเครื่องเข้านี่ครบเลยเนาะ
ครบเลยครับ
เครื่องเข้าเบิ่งนมพุ่นนะครับนมงามเด้
นุ่มซีครับ
นมซีบนะงามครับ ไม่ใช่ลูกยังว่าต่อไปเนาะ ในท้อง
ลูกว่าสิแม่คือสิเถิกบ่
<laughs> คุณนะครับ
หันมันหันว่าเพิ่นว่านุ่มข้างหลังนี่เป็นตัวแม่หันนุ่มข้างหลัง้จางเป็นตัวผู้
โอ อันนี้เป็นตัวแม่ตัวขันเนี่ย
กันบ่รู้คือกันครับทะลุเอา
นมมันหนีบอ่ะ
เพิ่นว่าหันนุ่มข้างหลังนี่หัวนี่หัวหันเข้าหากันนี่มันสิเป็นตัวแม่
โอ้ผู้เฒ่าว่ามันเถอะ
ผู้เฒ่าว่าได้นี่อันนี้เขาก็เอาตามตำราแต่ว่าหมอสิวางนี่ก็บ่รู้
ครับนม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับ
มึงนมมึงเล็บเนาะเล็บ
ครับผม นี่แหละครับงัวบ่ได้ย่างตลาดคือเขาได้งัวผม มันเป็นงัวตลาดได้ครับ
เอาครับราคา
งัวบ้านนี่
ขอราคาครับแม่นี่
แม่นี่เปิดอยู่128,000ครับ
128,000
งวดนี้เปิดเบาๆให้ได้ครับเปิดแบบกันเองเลยครับ
อันนี้กันเองเล่นปะ
กันเองสุดๆเลยครับถ้าตามจริงบุ๊เปิดพีคนเก่าที่เขาเคยเอาเขาบอกว่าโทรบอกได้เลยครับแต่ว่าขอเพิ่นงวดนี้พอหลายๆคนที่ว่าเพิ่นเบิ่งพีอันนั้นทั่วเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้นำ
เออ
เพิ่นสองคลิปกับบ่ทันจักคนก็เลยว่าคลิปนี้มีอีกบ่ผมว่าผมมีอยู่ผมมีแต่ตัวสาวเด้ผมว่าสิบ่เปิดก็เลยต้องเปิดครับ
155ขึ้นแท้แม่นี่เนาะ
ครับผม
เงาสูง 120,000มันบ่
ครับผม128,000ครับ
โอ้สวยสวยครับสวยยางก็สวยยืนก็สวย128,000พี่น้องเอาอยากได้ทักมาเบอร์ผมก็ขึ้นไปนี่แล้วนี่ ขึ้นไว้หน้าจอนี่ละเพื่อว่าบางคนบางท่าน
พองัวมันท้องมันสิเศร้าแต่ห่มครับแม่นี่
<laughs> มันหอนแดดมันหอนแดดเอาไปเขาห้อมรถมันมั่น ธรรมดางัวม่านเนาะม่านไก่สิออกแล้วครับนี่6
งัวม่านครับ
เดือนแล้วเนาะ
งัว6 เดือนแล้วบ่เขาห่มบ่ได้ตัวนั้น
ต้องให้เพิ่นต้องอาศัยห่มมันแดดเนาะ
มันอาศัยห่มอย่างเดียวครับ
ก็สิคือคนนี่แหล้วเนาะม่านลูกก็สิอยากก็สิ
ม่านใหญ่แล้วม่านใหญ่แล้วแม่นั่นครับบ่ผิดหวังครับบ่ได้เอาไปครับ
เอาบัดนี้แม่สุดท้ายแม่นี่คือนางพญาอยู่นี่เลยเนาะแม่นี่
นี่แหละนางพญาแม่นี่ที่แรกสิบ่เปิดซะเลยแหละ
ว่าสิบ่ขายเลย
ว่าสิบ่ขายเลยครับลูกเกมบอล
ลูก
ผมขายตัวน้อยมันไป ตัวครูมันตัวน้อยแต่ว่าลูกคนละแม่
ลูกในท้องเพิ่นเจียมบอลแม่นี่พ่อเพิ่นพ่อใดหน่อยเนาะโอ้จักพ่อเพิ่นบ่
แต่ว่าเกมบอลผมขายไป นี่แหละครับพอเจมบอลครับแต่ว่าแม่เพิ่นบ่ฮู้
โอ้ พ่อตัวนี้เป็นลูกของเจมบอล
เป็นเจมบอลครับ ครับผมยาววะครับ
<laughs> เงาอาดลาดได้แม่นี่ครับได้เงาได้นะ
ผมนำเจมบอลมาแตะโดนแล้ว
นี่ครับลูกสาวเจมบอล
ลูกสาวเจมบอลผมอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับ
ลูกสาวเจมบอล ในท้องเด้ในท้องลูกเพิ่นตัวใดในท้องอ่ะ
ในท้องมาที่นี่ผมก็ติดตามว่าลูกตัวนี้มักให้ลูก ออกมาบ่ค่อยมีเขาครับ นี่ครับ SK433 ตัวนี้เพิ่นบอกว่า
อ๋อ
มักให้ลูกบ่ค่อยมีเขา
นี่ครับในท้อง
ลูกสิออกมาบ่ค่อยมีเขาก็เลยลองทับตัวนี้เบิ่งนี่เพราะว่าแม่มันใหญ่
เพิ่น
อยากได้
ดีที่สุดใหญ่ที่สุด ของบราห์มันเมืองไทย SK433 ครับ มาจากวิลเลจฟาร์มครับโอ้เพิ่นนี่ให้ลูกหัวหลุนตลอดเลยเห็นบ่
เพิ่นว่าให้หัวหลุนครับเพิ่นว่าให้หัวหลุนหลายที่สุดตัวนึง
อ๋อ มือทับมือวันที่29มิถุนายน มีนาคมเนาะ
ครับผม
วันที่29มีนาคมครับมือทับ
ตัวนี้หาที่เขาหกครับตัวนี้หาเดือนได้แล้วครับ
มือนี้วันที่6โอ้ออก6มกราคม64มือขอดคือมือวันที่6มกราคม64นะครับเนาะ มือทับกับ 29 มีนาคม
4 เดือนหาเดือนแล้วครับ ที่เขาหาตัวนี้
สิเขาหาเดือนแล้ว
ครับผม
กะโอ้ยรอๆเลยเนาะสืบไปรอเบิ่งลูกเพิ่นได้ครับนี่
ตัวนี้รับประกันคือกันครับ
รับประกันท้องเลยเนาะมันปานนี้แล้วเนาะ
หนาทั้งหนาทั้งยาวครับตัวนี้
หนาเงาลูกในท้องเพิ่นกะ433นะครับ SK433
ครับผม ที่33เพิ่นกับพอดังแต่สมัย5 ปีที่แล้วกับเพิ่นนี่แหละ เบิ้งครับตัวนี้ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับ
กินนะ เพิ่นนี่กินหญ้าดีถึงอะ
ใจบ่อยากขายมันกินยาดีครับแต่ว่ามันได้เปิดหมูมันแล้ว3ตัวที่จงไว้ก็บ่คือ ก็เลยสิเปิดท่านเพิ่นบ่เอาก็สิเลี้ยงคือเก่าตัวนี้ครับ
งูหนาใหญ่หนาคืองัวเถิกแถว ตัวนี้ไหมหนาใหญ่
นี่แหละครับลูกเกมบอลครับ
หนาใหญ่หนาโหนกนุ่นใหญ่ตัวนี้ได้หนาครับเบิ่งยางสวย
หนาครับหนาหนาขนาดว่าหมูเลียดลอยกับบ่หนาบ่ใหญ่ปานเขาเด้ครับ
ท้อง โอ้เลือดลอยไปสู่มันแล้วนี่
เลียดลอยว่าเลียดลอยอีหลีก็มาเทียบกันได้เลยครับ
ลึงงาม
อันนี้ออกกระทบได้นี่บ่ได้เลียดลอยเด้ครับแต่ว่าลูกเกมบอลนี่แหละครับ
ลึงงามนมสวย ลูกสาวของเจมส์บอนด์ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ลูกในท้องเพิ่นจะคอยใส่ SK 433ไว้
ครับผม
ครับกับปีใหม่เด้ตัวนี้ปีใหม่รอฉลองกันเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
มีใบมีหลอดมีเบอร์เนาะครับแต่ละตัวอยู่นี่มีใบมีเบอร์มีหลอดหมดเนาะ
ครับ มีใบมีเบอร์มีหลอดหมด
มีหลักฐานยืนยันหมดครับ
ครับผม
นี่ครับมีหลักฐานยืนยันหมดเนาะครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็เขาเกือบเขา105พุ่นแล้วครับ149บวกอยู่แล้วครับ
สี่สี่สี่แล้วชนๆเลยหาเนาะ
ชน105ครับตัวนี้
อนาคตเพิ่นก็สิ
แต่ว่าหนาหนาครับทั้งหนาทั้งยาวยาวยาวเป็นช่วงนี้เลยครับ เลี้ยงยาวยาวแห้งแม่นี่
ติดเครื่องให้ครบสุดตัวเลยเนาะ
ครับผม
งัวอยู่นี่ติดเครื่องให้หมดสุดตัวครับติดเครื่องดำหมดสุดตัวเลยครับนี่งัวเพิ่นเจ้านี่นัดนี่งามๆครับนี่ คลิปนี้เพิ่นเปิดให้งามๆ
พุ่นคัก เพราะว่า
สุดตัวเลย
FC พี่อันนั้นทั่วโบท่านเฉลียวคลิปที่แล้วเพิ่นโทรมาหลายเลยขอบคุณหลายๆคนที่ติดตามครับที่โทรมาคลิปที่แล้วครับ คลิปนี้เลยก็เลยเปิดให้แบบว่าให้แบ่งกันทั่วถึงเลยครับ แต่ว่าอีกคลิปต่อไปก็จะรอติดตามเอาด้วยครับเพราะว่าหมู่นั้นมันบ่ผ่านรอบบ่กล้าเปิด
โอ้อันมียังมีอีกหลายอยู่
มันบ่ผ่านรอบกับเปิดมันก็บ่นั่นครับ
มันก็สิบ่คือเนาะ
มันสิเสียเพิ่นครับ
ก็สิว่าตัวพี่น้อง
ตัวพี่น้องเอาที่มันชั่วดีกว่าครับ
เอาชัวร์ๆก่อนเนาะ
ครับผม
ว่าเม็ดมาแต่เม็ดสีมันนี่เหรอวะ เม็ดสีนี่ แดงสุดโตเลยครับนี่ นี่ตัวเขาว่าบ่แดงแต่เขียวแล้วครับนี่
ครับผม
สิบ่แดงแต่เขียวนี่แหละเนาะ
นี่ ตากแดดโดนแล้วเสร็จแล้วเอาออกมาถากกหางใหญ่ๆครับใหญ่ๆเลี้ยงใหญ่ครับใหญ่ๆใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
ปาดกกหางไหม แม่นี่กกหางใหญ่เลยครับนี่ หัวหางนี่จูดินมับเลยเนาะหัวหางเนาะ
ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับเลี้ยงบ่ต้องห่วงเลยครับเลียดร้อยอายครับตัวนี้
ทึ่งใหญ่ทึ่งหนากกหางขาก็ใหญ่สีก็งาม ลำโตก็หนาเงาโอ้
เงาครับ
ราคาครับบัดนี้ราคา
ราคาตัวนี้เปิดไว้อยู่ 140,000 ครับ
140,000
ครับผม
บาทหนาให้มันแลนมันคือสิงามมันเกิด
เอาแลนเบิ่งเลยแลนเบิ่งเลยครับ
บาทครับเนี่ย
เปิดแล้วแลนเลยแลนเลย
140,000ครับผมไม่เยี่ยมเนี่ย
ครับผม
พูดอ่ะ
พุ่นนะครับ
<laughs> งามอีหลีครับ นัดนี้เจ้านี่นะครับเนาะ พี่น้องท่านใดเห็นอยากได้สนใจกะจะคอยทักมาหาน้องเป้ยนี่เนาะ
ครับผม
เบอร์ก็
เบอร์เดิมเลยครับเบอร์ขึ้นไปหน้าจอให้พี่ขึ้นให้ครับครับผมเบอร์เดิมที่ของคลิปที่แล้วครับเบอร์เดิมเลยครับคนเดิม
เบอร์จะขึ้นไปหน้าจอเนาะ บัด นี้ สมมติว่าพี่น้องเขาอยาก อยากมาเบิ่งเอาหน้าคอกอยากมาจับมาบายมาตีเบิ่ง มาค้ำเบิ่งมาลูบบายเบิ่งว่าตัวใดมันมีตำหนิจังใดแน่กะมาได้เนาะ
มาได้ครับมาได้ครับ หันโบมากะโทรบอกได้มีตำหนิบากันได้หมดครับคลิปที่แล้วสองคนที่เพิ่นเอาไปผมที่บอกเลยครับพี่เพิ่นบ่ได้เห็นงัวจักคน
ในใจนี่
เอาไปส่งหอดหมองแถมติบผู้ละ 8,000 เจ้านั่นแถมมา8ครับ
โอ้
ขอบคุณหลายๆเจ้าที่แถมติบมางวดที่แล้วครับที่เอาชุด 200,000 กับลูกเกมบอลไปครับ คลิปนี้ก็ นี่แหละพี่มันขอลองมาเพิ่นผู้เพิ่นติดตามของพี่อนันต์ทั่วมันเลยบอกว่าที่มีอีกบอกว่ามีอยู่แต่ว่าผมลงมาเปิดได้แค่วันอาทิตย์เด้อแล้ววันจันทร์เดี๋ยวให้พี่มันออกคลิปให้หรือวันอาทิตย์ยามแลงก็บ่รู้ครับว่าพี่มันจะออกให้ยามใดเด้อครับ ให้ตามเลยแต่พี่มันครับนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับคลิปนี้นัดนี้นะครับก็มาทายง้อน้องเปยนะครับเนาะเพิ่นเอิ้นนั่นโทรมาทายมาเปิด โตงามๆเหมือนว่ามันงามๆเด็ดๆเนาะก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งสำหรับผู้ใดที่มักสีนี้สายนี้นะครับพี่น้องอยากได้สนใจก็ทักมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะหรืออยากมาจับมาบายเอาหอดคอกหอดแคนี่ก็ได้เนาะ ก็คลิปนี้ก็งามๆครับพี่น้องเห็นจังไดก็ ผมกับงามมักน้ำเพิ่นคลิปนี้เนาะเอากันพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะครับเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ
พี่ครับ มันจังเย็น มาเปิดพักผมพี่ครับมันยังสิว่ามัน